สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ได้มอบสิ่งมีชีวิตที่มีความสวยงามและน่าอัศจรรย์ให้เราได้พบเจอกันอยู่ทั่วโลก ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นนะคะ พวกมันก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป และนอกจากจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครแล้ว พวกมันยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าหาดูได้ยาก และบางชนิดนะคะ ก็อาจจะมีความอันตรายแฝงอยู่อีกด้วย และในวันนี้ ZoneGus LifeOnTheWorld จะพาคุณนะคะไปพบกับเหล่าสัตว์โลกที่ทั้งสวยงาม แปลกตา และหาดูได้ยาก จนคุณอาจไม่เคยคิดเลยว่าพวกมันจะมีตัวตนอยู่จริง ซึ่งจะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ ด้วงเกราะเหล็ก หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายยืดหยุ่นมากที่สุดในโลก เจ้าด้วงนะคะที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ไปกว่าเมล็ดถั่ว แต่โครงสร้างร่างกายของมันนั้นกลับช่วยต้านทานน้ำหนักที่กดทับลงมาบนตัวมันได้มากกว่า 39,000 เท่า หรือถ้าเทียบกับมนุษย์นะคะที่มีน้ำหนักตัวราวๆ 70 กิโลกรัม จะสามารถรอดชีวิตจากถูกวาฬสีน้ำเงินล้มทับถึงราวๆ 2-3 ตัวเลยทีเดียวละค่ะ โดยโครงสร้างของร่างกายของมันนั้นก็ประกอบไปด้วยเกราะหลายชั้น ซึ่งชั้นของเกราะเหล่านี้นะคะจะช่วยสลายแรงที่กดทับลงมา แม้ว่าเกราะชั้นนอกจะได้รับแรงกดดันเข้ามา แต่ตัวด้วงเองก็ไม่ได้รับความเสียหายที่รุนแรง จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีวัตถุใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้นที่สามารถเลียนแบบเกราะป้องกันของด้วงเหล็กสายพันธุ์นี้ได้ แต่มันนะคะได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อย ที่ต้องการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถเลียนแบบโครงสร้างและการออกแบบทางธรรมชาติของเจ้าด้วงชนิดนี้ให้ได้นั่นเองล่ะค่ะ หอยทากสกาลีฟูดหรือหอยทากทะเลเกราะเหล็ก เคยสงสัยไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณปล่องน้ำร้อนใต้สมุทรหรือไฮโดรเทอร์มอลพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ซึ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของมันด้วยพลังงานจากสารเคมีที่พ่นออกมาจากใต้พิภพ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและน่ามหัศจรรย์มาก และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือหอยทากเกราะเหล็กนั่นเอง ซึ่งหอยชนิดนี้มันจะมีเปลือกที่สามารถป้องกันความร้อนได้ และที่มาของชื่อของมันนั้นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันถือเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่มีธาตุเหล็กรวมอยู่ในโครงกระดูก ซึ่งเปลือกนอกของมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของเหล็ก เท้าเนื้อนุ่มนิ่มที่ยื่นออกมาก็ได้รับการคุ้มครองโดยเกล็ดแร่หนักที่ทำจากเหล็กซัลไฟด์ซึ่งถือได้ว่ามันเป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวในโลกที่รู้จักใช้ประโยชน์จากเหล็กในลักษณะนี้ได้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสมชื่อทากเกราะเหล็กจริงๆนะคะ ด้วงไทโลไบต์ ด้วงไทโลไบต์นะคะซึ่งฟังจากชื่อก็พอจะเดาออกใช่ไหมคะว่าที่มันได้ชื่อนี้มานั้นนั่นก็เป็นเพราะรูปร่างหน้าตาของมันช่างละม้ายคล้ายกับไทโลไบต์ซึ่งเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะที่เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางและอาจจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับ2รองจากไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ล่ะค่ะซึ่งตัวผู้และตัวเมียนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างมากโดยตัวเมียจะมีลักษณะคล้ายกับหนอนส่วนตัวผู้นะคะจะมีลักษณะคล้ายด้วงมีปีกและสามารถบินได้ซึ่งด้วงชนิดนี้นะคะที่พบเจอส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นเพศเมียทั้งสิ้นซึ่งสำหรับด้วงไทโลไบต์เพศผู้นั้นเรียกได้ว่าหายากมากเลยล่ะค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพวกมันมีลักษณะคล้ายกับหิ่งห้อยช้างซึ่งที่เคยพบในไทยก็มักจะถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอแต่จะแตกต่างกันนะคะตรงที่เจ้าไทโลไบต์ไม่สามารถที่จะเปล่งแสงได้แต่หิ่งห้อยช้างนั้นสามารถที่จะเปล่งแสงได้นั่นเองล่ะค่ะ แมงมุมทารันทูล่า P. metallica แมงมุมต้นไม้นะคะที่มีความโดดเด่นจากประเทศอินเดียที่เรียกได้ว่าเป็นแมงมุมอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์จากการที่มันมีสีน้ำเงินสะดุดตาบริเวณหัวอกก้นและขาที่มีสีสันนะคะเหมือนกับพลอยไพลินซึ่งนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มานะคะของการขนานนามให้กับมันว่าไพลินแห่งเมืองกูที่นั่นเองซึ่งเจ้าแมงมุมแสนสวยตัวนี้ในวัยเด็กนะคะพวกมันจะมีสีม่วงอ่อนๆแต่เมื่อโตขึ้นสีม่วงอ่อนๆเหล่านั้นก็จะถูกแทนที่ด้วยสีน้ำเงินจนปรากฏเป็นความสวยงามอย่างที่เราเห็นอยู่นี่ล่ะค่ะและนอกจากจะสวยงามแล้วเจ้าแมงมุมชนิดนี้นะคะยังโตไวมากซึ่งตัวโตเต็มที่นะคะอาจจะมีขนาดได้ตั้งแต่ 6-8 นิ้วเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะพวกมันมีพิษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะสัมผัสมันค่ะแต่ทว่าเพราะความสวยงามแล้วก็หาได้ยากตามธรรมชาติจึงทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างก็หลงใหลและก็อยากได้มันมาครอบครองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะราคาของมันก็ตกตัวละหลายพันบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ตั๊กแตนใบไม้ เจ้าแมลงนะคะที่เคลื่อนไหวช้าและมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดตัวนี้พวกมันจะมีสีและรูปร่างที่เหมือนกันกับใบไม้แถมยังมีลายเส้นตามตัวนะคะที่ดูคล้ายกับลวดลายบนเส้นของใบไม้ที่มันเกาะจนทำให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติที่มันอยู่อาศัยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์ในการพรางตัวเพื่อการอยู่รอดนั่นเองซึ่งความพิเศษอีกอย่างนะคะของแมลงชนิดนี้นั่นก็คือแมลงเพศเมียสามารถที่จะออกไข่ได้โดยที่ไม่ต้องผสมพันธุ์แต่ตัวอ่อนที่ฟักออกมานั้นนะคะก็จะเป็นเพศเมียทั้งหมดแต่หากว่าเพศเมียตัวนั้นได้ผ่านการผสมพันธุ์กับตัวผู้ตัวอ่อนที่ออกมาก็จะมีทั้งเพศผู้และเพศเมียปะปนกันไป ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างตัวผู้และตัวเมียส่วนใหญ่นั่นก็คือตัวผู้นะคะจะมีปีกที่สามารถบินได้ส่วนตัวเมียนั้นมักจะไม่มีปีกหรือถ้ามีก็มีขนาดเล็กมากและไม่สามารถที่จะบินได้นั่นเองซึ่งปัจจุบันนะคะถือได้ว่าเป็นแมลงที่หาได้ยากมากตามธรรมชาติซึ่งที่บ้านเราก็พอจะมีให้เห็นอยู่บ้างนะคะซึ่งถ้าใครเจอมาแล้วก็ถือได้ว่าโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะ ฟองน้ำพิณ ถ้าจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดๆแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะบริเวณใต้ทะเลลึกที่ยากจะสำรวจถึงและสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างเหมือนกับพิณตัวนี้ก็เช่นกันค่ะซึ่งฟองน้ำโดยทั่วไปนั้นนะคะพวกมันจะอาศัยการกินแบคทีเรียและสารอินทรีย์เป็นอาหารโดยการกรองน้ำทะเลผ่านทางร่างกายแต่สำหรับฟองน้ำพิณแล้วพวกมันเป็นฟองน้ำจำพวกกินเนื้อค่ะซึ่งด้วยรูปร่างนะคะที่ดูคล้ายกับพิณพวกมันจึงได้ชื่อนี้มาโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะได้พบกับฟองน้ำชนิดนี้เป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 2012 ที่ระดับน้ำที่ความลึกประมาณ 3,250 จนถึง 3,500 เมตร ซึ่งเห็นหน้าตาติ่มๆอย่างนี้ฟองน้ำพิณนะคะยังเป็นสัตว์นักล่าที่มีตะขอตามระยางที่ยื่นออกมานั้นเป็นอาวุธเพื่อที่จะใช้ในการดักจับพวกกุ้งปูและก็ปลาขนาดเล็กเพื่อเป็นอาหารอีกด้วยล่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนวิวัฒนาการให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อความอยู่รอดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หมูเมนกาลิซ่าหรือหมูขนแกะ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดพากันคิดว่าพวกมันเป็นแกะกันนะคะเพราะถ้าดูให้ดีๆนะคะแม้ว่ามันจะมีขนฟูๆคล้ายกับแกะแถมนิสัยก็ดูขี้เล่นเหมือนกับน้องหมาแต่ความจริงแล้วพวกมันนะคะก็คือเจ้าหมูเมนกาลิซ่าหรือว่าน้องหมูขนแกะนั่นเองล่ะค่ะซึ่งสามารถพบเจ้าหมูชนิดนี้ได้นะคะในแถบของทวีปยุโรปซึ่งเป็นสายพันธุ์ผสมที่ถูกพัฒนามาจากหมูป่าสายพันธุ์ฮังการีซึ่งเรียกได้ว่าเมื่อช่วงปีคริสตศักราช 1900 ไปจนถึงปี 1950 เจ้าหมูชนิดนี้นะคะเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในฮังการีเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะเพราะพวกมันเป็นหมูที่มีไขมันมากซึ่งคิดเป็น 65-70% ของน้ำหนักตัวเลยทีเดียวอีกทั้งในสมัยก่อนผู้คนนิยมเลี้ยงไว้เพื่อใช้ผลิตน้ำมันหมูเพื่อนำไปใช้ในการผลิตวัตถุดิบต่างๆมากมายแต่เนื่องจากความต้องการน้ำมันหมูในปัจจุบันลดน้อยลงพวกมันนะคะจึงไม่เป็นที่นิยมเลี้ยงปัจจุบันเจ้าหมูขนแกะก็มีจำนวนประชากรที่ลดลงเป็นอย่างมากและจะได้ว่าเป็นสัตว์หายากแต่ไม่แน่นะคะเพราะความแปลกที่น่ารักของมันอาจจะทำให้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในเร็ววันนี้ก็ได้นะคะ นกบูบี้ตีนฟ้า เจ้านกหน้าตาน่ารักที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะกาลาปากอส อย่างนกบูบี้ตีนฟ้าตัวนี้ มันนะคะจะได้ว่าเป็นนกทะเลที่มีขนาดใหญ่ โดยมีความยาวของลำตัวได้ถึง 90 เซนติเมตร และปีกนะคะที่กว้างได้ถึง 1.5 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นของเจ้านกชนิดนี้นะคะ นั่นก็คือเท้าหรือว่าตีนที่เป็นพังผืดแบบตีนเป็ด ซึ่งมีสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินสดใส โดยสีฟ้าที่เท้านี่เองล่ะค่ะ ที่จะบ่งบอกถึงความแข็งแรงและสามารถประมาณอายุของนกตัวนั้นๆได้ ซึ่งนกที่มีอายุมากและร่างกายไม่แข็งแรง สีที่เท้าก็จะจางลง และนอกจากนั้นนะคะ มันยังเป็นสีสันที่ดึงดูดตาดึงดูดใจต่อนกบูบี้ตัวเมีย ในการที่จะเลือกคู่ครองอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งถิ่นอาศัยนะคะของมันนั้นก็จะอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่นกบูบี้อีกราวๆครึ่งหนึ่งจะอาศัยอยู่แถบหมู่เกาะกาลาปากอส ซึ่งนอกจากความน่ารักน่าชังแล้ว มันนะคะเป็นนกที่จับคู่ตัวเดียวไปตลอดชีวิต โดยจะวางไข่ครั้งละประมาณ 1-2 ฟองเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกนกนะคะที่มีความแปลกและโดดเด่น แถมยังว่ายน้ำเก่ง ดำน้ำได้ดี และพุ่งจับเหยื่อทั้งบนน้ำและใต้น้ำได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 1 ใน 8 ชนิดที่นำเสนอในวันนี้ มีใครเคยเห็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งนอกจากพวกมันนะคะจะเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวแล้ว พวกมันยังแฝงไปด้วยความสวยงาม จนบางคนถึงกับหลงไหลและก็อยากหามันมาครอบครองอีกด้วยล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การปล่อยให้พวกมันอยู่ตามธรรมชาติ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะทำให้พวกมันได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต และปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของพวกมันนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ พวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแล และอนุรักษ์ธรรมชาติที่เรียกได้ว่าหลงเหลืออยู่เพียงแค่น้อยนิดบนโลกใบนี้ ให้คงอยู่ต่อไป และค่อยๆเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสัตว์ต่างๆบนโลกให้มากขึ้นนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ